วันนี้มีทำน้ำยาจากปลาแม่น้ำ วันนี้ก็มีส่วนผสมที่ทำน้ำยาก็คือ มีข่า ตะไคร้ แล้วก็หอมกระเทียม กระชาย และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้คือพริก อันนี้คือพริก ส่วนผสมทั้งหมดที่จะมาทำน้ำยาปลาวันนี้ รอติดตามต่อไป อันนี้คือปลา ปลาอะไรนะ ปลาตะโกก
ปลากา
ปลากา ปลากาตัวสีดำๆ ปลากาตัวดำเหมือนอีกาใช่ไหม นกกา อันนี้ตัวใหญ่มากนะ กำลัง แล้วก็นี่คือปลาตะโกกอยู่ในนี้ นี่เป็นชิ้นๆ สำหรับจะไปทำอาหาร หลังจากนั้นก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปในหม้อต้ม รวมทั้งเนื้อปลา ปลาที่หั่นเป็นชิ้นๆ ด้วย แล้วก็รอมันสุก แล้วก็จะไปทำการปั่น หรือให้มันเป็นละเอียดละเอียด นะ ดูต่อไป ต้มไปสักพักก็รู้สึกว่าปลาก็เริ่มจะสุก เราก็ต้องต้มด้วยเตาถ่านไฟอ่อนๆ นะ จะได้มีกลิ่นหอมของตะไคร้ กระชาย ข่า หอมกระเทียม เครื่องเทศต่างๆ โชยกลิ่นออกมาแล้ว ในระหว่างรอปลาน้ำยาสุกก็เลยมาลวกถั่วฝักยาวกัน ไว้กินกับขนมจีน วันนี้มีเมนูขนมจีนน้ำยาปลาจากแม่น้ำ มันจะมีเครื่องปรุงอีกมากมาย เครื่องเคียงเยอะไปหมด มีอะไรบ้างคอยติดตามต่อ นี่ก็เป็นส่วนผสมอีกส่วนผสมหนึ่งของน้ำยาคือกระชายหั่นเป็นชิ้นๆ และนี่ก็เป็นพริก สำหรับเป็นพริกทอดหรือเปล่านะ เอาไปเป็นพริกทอดที่กินกับขนมจีนน้ำยา ถั่วฝักยาวหลังจากลวกแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ สีเขียวสดใสเหมือนเดิม หลังจากปลาสุกเราก็แยกปลาออกมาแยกก้าง เอาเฉพาะเนื้อก้างชิ้นใหญ่ๆ ก็จะแยกออกไป เพื่อง่ายในการบด หรือการโขลกน้ำยา นี่แหละคือวิธีกระบวนการขั้นตอนการทำน้ำยาปลา ปลาชิ้นใหญ่ๆ นี่คือเครื่องเทศเครื่องปรุง ข่า ใบอะไรนะ ตะไคร้ กระชาย หอม กระเทียม พริกต่างๆ หลังจากนั้นก็พักไว้ให้เย็นสักครู่ แล้วค่อยไปแยกก้างออก แล้วไม่ฉะนั้นมือจะพองได้ คือเนื้อปลา มาแยกก้างออกจากเนื้อ มาแยกเนื้อออกจากก้าง
ลองหยิบชามไว้ใบนี้ใส่ก้าง วางอะ
หลังจากแยกก้างก็จะได้เนื้อประมาณนี้
นม ได้นม
ในเมื่อส่วนผสมที่เราต้มไปแล้วเย็นแล้วเราก็จะมาปั่นต่อ โดยการใช้เครื่องปั่น นี่ ไปก็ได้ ตักส่วนผสม ตักส่วนผสมที่เป็นเนื้อ เช่นพริก ข่า ตะไคร้ ที่เราต้มแล้วก็เอาไปปั่น กระบวนการเยอะมาก ขั้นตอนการทำน้ำยายากมากกว่าจะได้กิน มันยากใช่ไหมล่ะ หลังจากเราส่วนผสมปั่นเข้าด้วยกันก็จะมีเครื่อง มีพริกกระเทียมอะไรต่างๆ แล้วก็ผสมกับเนื้อปลาเรียบร้อยแล้วเราก็ปั่นเสร็จก็เอามารวมกัน ก็จะเห็นเนื้อ เนี่ยเนื้อเข้มข้น หูอย่างเข้มข้นแล้วก็เอามาตั้งไฟเตาถ่านอีกครั้ง นะแล้วก็จะมาปรุงกันต่อไปนี่ต้องใช้เตาถ่านเท่านั้น ใช่ไหมสูตรโบราณต้องใช้ของโบราณ หลังจากนั้นก็ใส่กะทิ หลังจากนั้นก็ใส่กะทิสำเร็จรูปไป 1 กิโลกรัม เท่ากับ 1 ลิตร แล้วก็ต้มไปให้เดือดแล้วก็ปรุงรส